ถือเลยวะ
สวัสดีครับพี่น้อง สวยเดี๋ยวจี้แกครับ พามาแท่งปลาไหลแห้งพี่น้อง ไห้หน้าครับแต่ว่ามันเป็นน้ำซับพี่น้อง ไอ้แท่งนี่พี่ สองฝาดสามฝาดพี่น้องเออเดี๋ยวเบิ่งมันติดได้บ่พอมันเป็นคู่แท้ไงครับ หมดก่อนมันแท้มันเข้าไปในคู่แท้มันบ่ได้มัน ถ้าพี่น้องมันแท้เบิ่งวันนี้ครับ ไหลตะตีนคู่ลงไป ไอ้แท่งอยู่พุ่นครับ เอามาลุ้นกันได้อพี่น้องนะ เป็นไดมื้อนี้เขาติดเห็นบ่ แดดแจ้ครับเป็นหูบอยากล่างๆเนยนะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกัน แท่งปลาไหลแห้งพี่น้องมื้อนี้ ให้หน้าแต่ว่ามันหนึ่งเป็นน้ำซับครับ ลุ้นกันครับ
โอ้ติดกากาก เป็นน้ำไม่ฝน เรียน กากากาก ว่ามัน
เดี๋ยวแค่เลยนะ
คนกัน เทน้ำมันสิไปยังห้องมัน
น้ำพูดมาได้พูด แค่กูพูดมันนะ เห็นบ่
ข้างข้าง
แค่หลุมมาตอนละ ต้นแหลมเนาะ ลุ้นมันกันได้พี่น้องนะ โอ้ยจังสิท่านมาท่านของพี่น้องเลย เลิกหลายแต่กดน้ำ หูแท่งหาเอาครับ แท่งถือจักสิถือจักสิอยู่บ่อยู่ดอก
เหลี่ยมตาเนาะ
บ่สิอยู่ติ
ดูอยู่ติเหรอ
จับไปก็ได้
ดูก็ดู
ถึงปอกแรกปอกแรกเป็นหกตึกตึกมือ มันจะบ่น่ะแท่งถือมัน
เดือดบ้าน
เดือดบ้านเลย
กินยากเขาตัวละ
ว้าย ถือว่าปรากฏว่ามันสิอยู่อยู่นั่นล่ะ มันแหลมมาตัว
แหลมตัวแหลมตัว
เนี่ย หน้าผากน้อยปอกๆแล้วครับ
เด็กเขาตัวละ
ว้ายแหลมเม็ดหนึ่งเนาะ
โอ้แท่งบ่ตีกันนะ
มันอยู่เลิก
เกิน
อยู่จนว่ามันลงไป อยู่มุมตีมุมแรกหมดแล้วเนาะ อยู่ไหหน้าได้นี่ มันอยู่สาพี่น้อง
กลางทุ่งเลยนี่
กลางทุ่งเลยล่ะ เป็นน้ำซับครับ โอ้ยยังอยู่ยัง
ยังบ่ยังบ่
ยังบ่ตัวใหญ่ดอก
เด้ ขึ้นมาไป อ๋อซับนี่ก็จะได้แล้วแม่มึงเอา
เอา เอาซับนี่พี่น้องเอ้ย ปลาไหลน้ำเดียวครับ พูด
เออหากินยากก็กิน
โอ้ยว่าจะได้กินพี่น้อง
โอ้โหป้าดอยู่เลยครับตัวละ จำนี่แหละพอดี
นี่พ่อหมกกับแซ่บ
เออ
เอาผมเปิดก่อน เฮ้ย
มันสิหลายตัว สิฮูหลาย
หลายตัวอยู่เนาะ มันเอาบ่ได้ มันลากก่อน
อยู่เลิกเดี๋ยวไปกินน้ำมาด้วยนี่
กินน้ำก่อน
มีถุงบ่ล่ะ
ถุงก็อยู่ พุ่นอยู่พุ่น ไปเอามาไป เฮ้ย ได้แล้วพี่น้อง ตัวเดียวก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ มันนี่หมก <laughs> เดี๋ยวอยู่ทางเทิงนี่ครับ อยู่กกไม้นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ อ่ะ ตัวนี้เอาละ โอ้ ตัวนี้ครับ <laughs> ต้องโปรมือนั่นแหละพี่น้อง
ขาดนี่ก็ตัว
ต้องขาดแล้วก็ละ อุ้ย ถุงไหม ถุงหมันแล้วก็ละ
ไปกินน้ำก่อน
เดี๋ยวขวดน้ำมาเนี่ย อยู่รถก่อน เอาเนาะ มาแล้วตัวหนึ่งครับ เบิ่งกันไปเรียนเนาะพี่น้องเด้อ พี่น้อง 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 สับเสียบบ่ สับบ่ถืกครับ ก้นเอาเลยพี่น้องเอ้ย ไอ้ก้นเลยครับ ก้นเอาเลยปะนะ ผมบ่ได้บอกมันก้น มันสับบ่ถืกพี่น้อง ตัวไหนครับ เอาออกกับหน้ากับหน้า นี่
ตัวนี้ละ
สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ยครับ
บ๊ายบาย
มึงเนี่ย มันอันตัวน้อยแล้วมันแทงบ่ถืกครับ ถ้าตัวใหญ่มันก็สิแทงถืกอยู่ครับ ดินมันเหนียวเล็กน้อยครับ
เสียบตัวนี้ละ
ตัวนี้ละก็หมกดีครับ
หมกก็ดี
สองตัวแล้วพี่น้อง สองตัวแล้ว โอ้ย โอ้ย พวงว่าได้ตัวแล้ว บ่ได้เจ้าของเพิ่นน่ะ ตั้งโปรมือแล้วสองตัว แทงบ่ถืกก้นเอาเลย นี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ยครับ สองตัวแล้วพี่น้อง บ่ตัวใหญ่แล้วครับ ต้มพ่อหมกแซ่บๆละ
สองตัวบ่ใหญ่
แทงบ่ถืก แทงบ่ถืกก้นเอาเลยวะ เอา มาแล้วพี่น้อง สองตัวแล้วครับ
โอ้ หมกก็แซ่บแล้ว
มาแทงผมกันนี่ครับ แทงบ่ถืกครับ เอาเสียมแล้วก้นเอา พ้อฟอดแล้วก้นเอาเลยครับ ไปหาเบิ่งฟอดพี่น้อง โอ้ย
ตัวน้อย
มันตัวน้อย แล้วตัวใหญ่มันเข้าไปในนี่ครับ ตัวใหญ่มันเข้าไปในตีนคูนี่ เข้าไปนี่ครับ มันเลยเลิกพี่น้อง คันก้นหลายก็ย้านคูแทเพิ่นพังครับ เพราะว่าเพิ่นเที่ยวนี่ เอา ก็สิหาก้นมันฟอดตัวน้อยๆเก่าละครับ เพราะตัวใหญ่มันละ ตัวนี้มีแต่ฟอดพี่น้องเอ้ย ฮอยเหยียบฮอยย่ำนี่ครับ มาหันเอาอยู่หันครับ นั่นล่ะ สิก้นน้ำฮอยฟอดมันล่ะมาหันน่ะ เอา ก้นไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
แทงถืกขึ้นมาตาย <laughs> เบิ่งเนี่ย อย่า
มันสุดฮูบ่ มันสุดฮูบ่ สิเอาคือเก่าละสาม
เอาหมด หมดละ เออ
เอา
ให้ได้ น้อยก็เอามันน้อยละ
เอาซะมันกำลังดี
กำลังแซ่บซะเนี่ย
อันนี้ก็ก้นน้ำจอมูลไอ้ปุ้ยพี่น้องเอ้ย แทงบ่ถืกครับ
เอาอีกคน
ไอ้ก้นบ่นะ
แทงถืกยากเด้อเนาะ
ว้าย แทงถืกยากไงเด้
ตัวน้อย
เอาไอ้ก้นมึงนะ อันนั้นเห็นบ่สบายอยู่น่ะ น้ำปอดๆอยู่นี่ หินปอดมาอยู่น่ะ สามสี่ตัวกับพ่อกินแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อดวงไฟแล้วครับ
กำลังหมกแซ่บนี่
ไอ้ก้นนี่ก่อน แนมดีๆนะ แนมบ่ดีบ่ได้มันเด้ เดี๋ยวใครแน่ดินเป็นก้อน ดินมันเหนียวอยู่ โอ้ย เงือดไหลพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่มันเข้าคูแทบ่ บ่ได้กินมันดอก มันเป็นน้ำซับพี่น้อง เห็นบ่ เอา คนนำเบิ่ง
เออ
ว้าย
กินบ่ได้ดอก
ออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาแล้ว เห็นตำบ่
กำถืกหัวแล้วมึง
โอ้ย บ่ มึงโง่ขึ้นติ ผู้ใดบอกเปียงน้ำมันเถอะ เห็นบ่
ลงไปลงงูเลยพุ่น
โอ้ย กดน้ำ กดน้ำให้แล้ว
โง่ขึ้นเนาะ
โง่ขึ้นบ่ เห็นบ่
งูลงไปพุ่นเลยวะ
ลงฮูเก่าฮูใหม่ ฮะ ฮูเก่าฮูใหม่
ฮูใหม่พุ่น
เดี๋ยวๆ ให้ไอ้กดน้ำก่อนครับ เอาลุ้นกันพี่น้อง พี่น้องเอ้ย คนไปก็มา ฮูหลงครับ ฮูหลงไปนี่ ไอ้แท่งหาครับ แท่งไปมาถืออีหลีปะนะ <laughs> เอ้ย เอา เอา เอาไปลองดู <laughs> กดเอา กดไม่เอา ขันอยู่ไหม
เอาเสียมมา
เสียมมาให้จักบาทยังไงโป้ง ใส่พญาโป้งละ พญาไก่ <laughs> สู้ๆ ออก เกียมๆ ออก
สัตว์ที่ตายก็บ่ว่าดอก ครับคนได้
หลงฮูพี่น้องว่าหั่น
เอาแต่ยึดหลุดก็เป็นพ่อแหลม มันแหลมมันยาวนะ
แหลมเพิ่นพ่อจิกกินี่พี่น้องเอ้ย ตัวแหลมซ้อนบ่
เดี๋ยวมัน
ตัวบักใหญ่เลยบ่นะพี่น้อง เอาลุ้นนำกันครับ
เอาแหลมมาซ้อน
เอาแหลมมาซ้อนบ่นะ
แหลมมา
เอา เสียบมันถือก โอ้ย ตาย ถือกไป คือดังปัด
แม่นบ่
แม่นบ่
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว
คือเอาหน่อยแต่ละเนี่ย ซอกให้หลายๆ ได้ไหม ถ้า ทางเนี่ย ซอกไปเลยโน่นน่ะนะ
กดๆ อยู่
โอ้
ถ้าเบิ่งก็ถ้าเบิ่ง
ถ้าเบิ่งก็ถ้าเบิ่ง ลุ้นนำกัน เอาละ เอาละ ตัวใหญ่ปานใด
คือว่าใหญ่คักแท้ติ
คือว่าหูเหลืองไอ้ห้อยพุ่น
หัวเล็กหูอยู่แล้วล่ะ บ่หลุดมือปีก เนี่ย นั่นน่ะ
โอ้ ถืกหางพี่น้องเอ้ย เอา
อันแหลมจิ้มนี่ก็บ่ถืกติ
แหลมจิ้มก็ถืกก็บ่ ถืกหางบ่นะพี่น้องเอ้ย จักสิอยู่บ่อยู่ดอก
บ่น้อหางนี่
อันจิ้มถืกบ่นี่
เดี๋ยวมันกัน
ถืกบ่ต้องเสียงอันจิ้ม
อันจิ้มถืกอยู่ ถืกบ่
ต้องมันถืกคือกัน
เอาถือเอาบ่ คือเอายากเลยนี่
มา มาเอากล่องมา เป็นผู้ของ
เอา
ไอ้เซียน ไอ้เซียนไงโอ้
เอานี่พี่น้อง
ไอ้เซียนไง
เองไปที่นี่ครับ
เซียนไงจัดการเลย
จับนี่พร้อม มาทางนี้ติ โอ้มาพูดด้วย
ยินยากใจมันด้วย
มันถือขาดเลยก็ดังปด
ว่าแหงเพื่อเว้ยปานหาง ปลาฉลามหมดดิ <laughs> น้ำหูนั่นแหละหูบ่น้ำเฮาน้ำบ่ทันน่ะ
โอ้นี่เด้
จังว่าหลงหูมันน่ะได้ปะ
เดี๋ยวมันถือมาตึง
ถือตัวเทิงบ่ถือตัวแหลมตัวใหญ่บ่โอ้พี่
นี่มันคนละตัวตัวเดียวกันละ
อ๋อตัวเดียวกันละ
นี่ออกมา
นั่นละเออนั่นละ เอาขึ้นมาได้ปะเอา
โอ้
นั่น แท้เลย
เอ้พอดีเลยครับตัวเนี้ยพี่น้อง <laughs> ถือหางทั้งสองอันเลย
สองแหลมก็บ่อยู่ติ
ปวดน้ำเลยปูปูเลย เอา
น้ำหูนั่นล่ะน้ำบ่ทันซื่อ เอา
โอ้ยคนละตัวเราก็ตัวนั้นเหรอ
เฮ้
คนละตัว
คนละตัวปะ
คนละตัวคนละตัว
เจ้
คนละตัว เอางั้นมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มือหมานนี่มือเนี่ย
หมานมันสินติ
ผ่านมือสิน
ข่อยว่าได้กินหรอก มันสิน
ไป มันไป
บ่
เออสามสี่ตัวแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ไปพ่อกินแล้วพี่น้องพ่อกินแล้ว พอดีมื้อนี้จะไปหมก
สวยแล้ว
กินแบบกินเมียๆแซ่บๆคือแซ่บดีสนัก หาไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะหาไปรอๆนี่แหละครับ หาเบิ่งมันกัน แม่นถึงแล้วเราก็จงไปพ่อ
เดี๋ยวเอาขึ้นมาไงความขึ้นมาเลย
เดี๋ยวพี่น้องนะ
อยู่เต้นี่
นี่
เรื่องน้ำเนาะ
ตั้งน้ำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
แหลมแท่งรัด
มันติถือมืออยู่พักแล้ว
ไง
ว่าถือก็ไล่ๆเอา
ตัวนี้บ่
บ่ทับกันนั่นละ
โอ้โหนี่เติบอยู่ดิ
โอ้ยอยากเอาน้ำออกนี่เนาะ
บ่มีเนื้อเจียน้ำเนาะ
มันไปสุดหูสิ
เออมาสุดหูว่ะ
เอาแหลมแท่งเลย
เดี๋ยวมากันนะเดี๋ยวมากดรัดมากันได้
นี่เสีย
เดี๋ยวมาสับรัดใหม่ใหม่เนี่ย
ครับมันหลังขาดเลย
มันออกมาสิเนี่ย เอ้า ได้ล่ะ
ได้วะล่ะ
เดี๋ยวทำตีมัน
ยังวะบ่เสีย พอเป็นหัวมาทั้งพี่ โอ้ยน้ำพ่อน้ำ
เกี่ยวเนาะ
ครับเห็นปะ
ว่าอันครับเห็นหัว
เอาคนเลยจะไปกดปัวเจ้าน้ำก่อนนี่เด้อ
เอาหนักหัวไปน้ำ
ปัวก่อน โอ้ยโอ้เก่าโอ้มีโอ้ห่าง
เห็นปะ
มันคือดันมาทางนี้ไม่ปูคือบ่เห็นห่วงเลย เออเสียมตัวเป็นหัวเลยเนี่ย
เสียงเสือหูมันตัน
เห็นอันหัวมันเลยนี่ บ่เห็นอีกว่ะ เห็นแต่หูว่าให้มันตัว
ปิดไปแล้วปิดดิ
เนอะ
ปิดดิ
ปิดได้ปิดตั้งตัว
ปิดตัวเข้ามั้ง
ปิดตัวได้ก็ได้ปิดตัวขาวก็ได้ ปิดตัวดำตัวแดงก็ได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ล่าไอ้แล่พี่น้อง สวัสดีแล้วครับ
ครับ
เห็นมา3-4ตัวอยู่แล้วครับแล้ว
หกสวย
หกสวยดอกพี่น้องครับมากับใบคือเก่าละมื้อนี้ก็ได้ เอา สำหรับมื้อนี้ มาแท่งปลาไหลพี่น้อง แท่งปลาไหลในก้นเอาครับ
ของโชค
ตัวน้อยมันแท่งบ่ถือเล็กมันใหญ่พี่น้อง มาตอนมื้อนี้ก็ ฝากพี่กับน้องน้องกับน้องพี่น้องเนาะครับผมสวัสดีครับ